สุภมัสดุพระพุทธศาสนายุกาล จำเดิมแต่ปรินิพพาน แห่งพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บัดนี้เป็นไปอยู่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พรรษา ปัจจุบันสมัย กรกฎาคมมาส สุรทินที่ สิบสี่ รวิววาร พระพุทธศาสนายุกาล นับจำเดิมแต่ปรินิพพาน แห่งพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีนัยอันจะพึงกำหนดด้วยประการฉะนี้ อิโตปรังสกจังธัมโมโสตัพโบ เบื้องหน้าแต่นี้ พึงสดับสมนาหารจิต สดับธรรมภาษิตดังจะได้แสดงต่อไปโดยเคารพเทอญ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะสัพพะโตมะโนนิวารเย มโนยะตตะมากตัง ยะโตยะโตจะปาปะกัง ตะโตตะโตมโนนิวารเยติ บัดนี้จักแสดงศาสนธรรม ธรรมะคือคำสั่งสอนของสมเด็จพระบรมศาสดา เพื่อให้สำเร็จประโยชน์แห่งการฟังธรรม ตามสมควรแก่วันธรรมสวนะ อันเวียนมาถึงเข้า ณ บัดนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้พระบรมศาสดาของเราทั้งหลาย ได้ทรงสั่งสอนให้บุคคลมีความรู้ในเรื่องมโน คือใจของตน ที่เป็นไปตามธรรมดา และให้รู้จักวิธีปฏิบัติทางมโนคือใจของตน มโนคือใจนี้ทุกๆคนมีอยู่ ซึ่งพระบรมศาสดาได้ทรงแสดงไว้เป็นอายตนะภายในข้อที่หก อันอายตนะภายในนี้มีหกข้อ คือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย และมโน หรือมนะคือใจ เป็นอายตนะคือที่ต่อภายใน โดยที่เป็นที่ต่อกันอยู่กับอายตนะภายนอก คือ รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ สิ่งถูกต้อง และธรรมะคือเรื่องราว โดยที่ตากับรูปเป็นที่ต่อกัน หูกับเสียงเป็นที่ต่อกัน จมูกกับกลิ่นเป็นที่ต่อกัน ลิ้นกับรสเป็นที่ต่อกัน กายและสิ่งที่กายถูกต้องเป็นที่ต่อกัน มโนคือใจและธรรมะเรื่องราวเป็นที่ต่อกัน สำหรับมโนคือใจอันเป็นข้อที่หกนี้ หาได้มีหน้าที่ ต่อจำเพาะธรรมะคือเรื่องราวอันคู่กันเท่านั้นไม่ แต่ว่ามีหน้าที่ไปร่วมต่อกับอีกห้าข้อข้างต้น กล่าวคือมโน ใจ ไปร่วมกับตา ต่อรูป ไปร่วมกับหู ต่อเสียง ไปร่วมกับจมูกต่อกลิ่น ไปร่วมกับลิ้นต่อรส ไปร่วมกับกายต่อโผฏฐัพพะคือสิ่งถูกต้อง มโนจึงมีหน้าที่ไปร่วมต่อกับห้าข้อข้างต้น และต่อจำเพาะธรรมะคือเรื่องราวอันเป็นที่ต่อของตน อันธรรมะคือเรื่องราวอันเป็นที่ต่อของมโนคือใจนั้น ก็คือ เรื่องราวของรูปพร้อมกับตา ของเสียงพร้อมกับหู ของกลิ่นพร้อมกับจมูก ของรสพร้อมกับลิ้น ของโผฏฐัพพะพร้อมกับกายอีกด้วย มโนคือใจจึงมีหน้าที่ครอบงำอายตนะทั้งหมด นี้เป็นหน้าที่ธรรมดาของมโนคือใจ ตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ และนอกจากนี้ มโนคือใจในบางคราวก็ทำหน้าที่ของจิต คือมีความหมายถึงจิตอีก เช่น คำว่าวิญญาณ ซึ่งพระบรมศาสดา ได้แสดงไว้เป็นขันธ์ข้อที่ห้า ขันธ์ห้านั้นก็ได้แก่ รูป เวทนา สัญญา สังขาร คือความคิดปรุงแต่ง หรือความคิดปรุงแต่ง และวิญญาณเป็นข้อที่ห้า และในบางคราวก็ทำหน้าที่แทนจิต หรือเป็นจิตอีกด้วย ก็เป็นอันว่าในทางพระพุทธศาสนานั้น มีอยู่สามคำ จิตคำหนึ่ง วิญญาณคำหนึ่ง มโนคำหนึ่ง ซึ่ง พระบรมศาสดาได้ทรงแสดงธรรมะให้จิตมีหน้าที่เป็นธาตุรู้ มีหน้าที่ เป็นธรรมชาติที่ประภัสสรคือผุดพอง และเป็นที่ฝึกเป็นที่อบรม เป็นผู้บรรลุผลของการปฏิบัติทุกอย่าง ตลอดจนถึงมรรคผลนิพพาน และเป็นที่ก่อเจตนาคือความจงใจ ประกอบกรรมที่เป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรมทั้งหมด ได้ทรงแสดงวิญญาณ มีหน้าที่เป็นขันธ์ข้อที่ห้า ซึ่งมีหน้าที่รู้ ในเมื่ออายตนะภายใน อายตนะภายนอกประจวบกัน ก็มีหน้าที่รู้ ดังที่เรียกว่าเห็นรูป ได้ยินเสียง ทราบกลิ่น ทราบรส ทราบโผฏฐัพพะ และรู้ธรรม คือเรื่องราว แสดงมโนคือใจดังกล่าวมีหน้าที่เป็นอายตนะภายในข้อที่หก ดังที่ได้กล่าวมาแล้ว แต่ในบางคราวก็ทรงแสดงแทนกันได้ คือแทนจิตได้ ทรงแสดงวิญญาณหรือมโนในฐานะเป็นจิต พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเรื่องใจไว้ดังนี้ อันคำว่าใจนั้นเป็นภาษาไทยหมายถึงจิต หมายถึงวิญญาณ หมายถึงมโน ดังกล่าวนี้ก็ได้ หมายถึงความหมายอื่น เช่น ใจความเป็นต้น อันเป็นสิ่งที่เป็นส่วนสำคัญ ดังคำว่าใจนั้น ก็หมายถึงความที่เป็นส่วนสำคัญโดยย่อ อันเป็นที่สรุปของข้อความทั้งหมด เข้าใจในคำว่าใจความ และเป็นชื่อของอวัยวะร่างกายส่วนสำคัญ คือ หทยะหรือหทัย ที่เราเรียกในภาษาไทยว่าหัวใจ ซึ่งเป็นอวัยวะสำคัญของร่างกาย ซึ่งแต่ครั้งเก่ามาก็มีความเข้าใจกันว่าอวัยวะส่วนนั้น คือหัวใจในร่างกายของบุคคล เป็นที่อาศัยของจิต จิตก็อาศัยอยู่ที่หัวใจหรือหทัย แต่ไม่มีพระพุทธภาษิตแสดงไว้ และในบัดนี้ก็ได้มีความเข้าใจกันว่า ที่อาศัยของจิตซึ่งเป็นธาตุรู้นี้ ควรจะอยู่ที่มันสมอง ในสมองศีรษะของบุคคล สำหรับพระบาลีพระพุทธภาษิตนั้น มีแสดงเอาไว้เป็นกลางๆ ว่าจิตนี้ไม่มีศีรษะคือร่างกาย ว่าจิตนี้ไม่มีสรีระคือร่างกาย คูหาสยัง มีคูหาคือถ้ำเป็นที่อาศัย คูหาคือถ้ำนี้ พระอาจารย์ได้อธิบายว่าคือกายอันนี้ คือเป็นการที่อธิบายโดยรวบเอาทั้งหมด ไม่ชี้ว่าที่ตรงไหน ซึ่งก็เป็นการไม่ผิด เพราะว่าจิตกับกายนี้อาศัยกันอยู่ ดังที่ทุกๆคนเข้าใจ พระบรมศาสดาได้แสดงข้อที่พึงปฏิบัติเกี่ยวกับมโนคือใจ ดังพระพุทธภาษิตที่ยกขึ้นไว้เป็นบทอุเทศณเบื้องต้นว่า นสัพพโตมโนนิวารเย ไม่พึงห้ามใจจากอารมณ์ทั้งหมด ที่ใจมาสู่ความสำรวม บาปเกิดจากอารมณ์ใดๆ พึงห้ามใจจากอารมณ์นั้นๆ หรือว่าบาปเกิดจากธรรมะคือเรื่องราวใดๆ พึงห้ามใจจากธรรมะคือเรื่องราวนั้นๆ ดังนี้ พระพุทธภาษิตนี้เป็นการตรัสแก้คาถาที่เทพดาได้มากราบทูลว่า พึงห้ามใจจากธรรมะคือเรื่องราวใดๆ ที่ทุกข์ไม่ตกถึงบุคคลนั้น จากเรื่องราวนั้นๆ พึงห้ามใจจากธรรมะคือเรื่องราวทั้งหมด ก็จะพ้นจากทุกข์จากธรรมะคือเรื่องราวทั้งหมดได้ ดังนี้ คาถาที่เทพดาได้กราบทูลพระพุทธเจ้า ดูตามความไม่ใช่เป็นคาถาที่กราบทูล แต่เป็นคาถาที่กราบทูลรวมๆกันทั่วไปทั้งหมด คือกราบทูลว่าให้ห้ามใจจากอารมณ์นั้นๆ จากธรรมะคือเรื่องราวนั้นๆ ซึ่งทุกข์ไม่ตกถึงบุคคลนั้น จากอารมณ์หรือธรรมะคือเรื่องราวนั้นๆ พึงห้ามใจจากอารมณ์ทั้งหมด จากธรรมะคือเรื่องราวทั้งหมด ซึ่งก็จะทำให้พ้นจากทุกข์ได้ทั้งหมด ดังนี้ คาถาที่เทพดาได้กราบทูลเป็นทำนองแสดงความเห็นของตน ว่าพึงห้ามใจจากอารมณ์ทั้งหมด จากธรรมะคือเรื่องราวทั้งหมด ก็จะพ้นจากทุกข์ทั้งหมดนี้ได้ พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสคาถาแก้ โดยที่ตรัสว่า ไม่พึงห้ามใจจากอารมณ์ทั้งหมด ที่ใจมาสู่ความสำรวมได้ ตามพระพุทธภาษิตนี้ อันแสดงว่าพระพุทธเจ้าไม่ตรัสให้ห้ามใจจากธรรมะคือเรื่องราวทั้งหมด หรือจากอารมณ์ทั้งหมด ใจมาสู่ความสำรวมได้จากอารมณ์ใดๆ หรือจากธรรมะคือเรื่องราวใดๆ ก็ไม่พึงห้ามใจจากธรรมะหรือจากอารมณ์นั้นๆ ดังนี้ จึงเป็นพระพุทธภาษิตที่เป็นวิภัชวาทะ คือ แบ่งแยก ไม่กล่าวตายตัวโดยส่วนเดียว ถ้าหากว่าเป็นธรรมะหรือเป็นอารมณ์ คือเรื่องราวที่ทำให้ใจมาสู่ความสำรวมได้ ก็ไม่พึงห้ามใจจากธรรมะหรือจากอารมณ์คือเรื่องราวนั้นๆ การปฏิบัติทางสมาธิและปัญและทางปัญญา ใจจะต้องมีธรรมะคือเรื่องราวเป็นที่ตั้ง หรือมีอารมณ์อันเป็นที่ตั้งของสมาธิและปัญญานั้น คือว่า มโนคือใจจะต้องกำหนดในอารมณ์ของกรรมฐาน เป็นต้นว่า พุทธานุสติ ธัมมานุสติ สังฆานุสติ หรือว่าอานาปานสติ สติกำหนดลมหายใจเข้าออก กายคตาสติ สติพิจารณากาย ธาตุกรรมฐาน หรือว่าสติปัฏฐานทั้งสี่ คือสติที่ไปในกาย ในเวทนา ในจิต ในธรรม ใจจะต้องตั้งอยู่ในกรรมฐานเหล่านี้ เป็นธรรมะหรือเป็นอารมณ์ของใจ แม้การปฏิบัติในศีล ใจก็จะต้องตั้งอยู่ในธรรมะหรือในอารมณ์ อันทำให้ศีลตั้งอยู่ได้ เช่น ต้องมีอินทรีย์สังวร ความสำรวมอินทรีย์ สำรวมตา หู จมูก ลิ้น กาย และมนะคือใจ โดยที่ไม่ยึดถือทั้งหมด หรือไม่ยึดถือบางส่วน บังเกิดความยินดี ความยินร้าย เมื่อเป็นดังนี้จึงจะมีความสำรวม อันเรียกว่าสติประกอบด้วยสมาธิ ประกอบด้วยญาณ คือความหยั่งรู้หรือปัญญา โดยที่ทำให้เกิดสมาธิ อันเป็นอาการที่ใจสำรวมตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์อันเดียว หรือกล่าวรวมๆว่าตั้งอยู่ในกุศลธรรมทั้งหลาย เพราะฉะนั้นในการปฏิบัติสมาธิและการปฏิบัติศีล ก็ต้องอาศัยมีที่ตั้งของใจ คือธรรมะและอารมณ์ อันจะทำให้ใจเป็นศีล ใจเป็นสมาธิขึ้นมา ในการปฏิบัติทางปัญญา ก็จะต้องมีที่ตั้งของใจ ที่จะกำหนดพิจารณาเป็นธรรมะหรือเป็นอารมณ์ อันได้แก่ขันธ์ห้า หรือว่านามรูป ถ้าไม่มีธรรมะหรืออารมณ์ อันเป็นที่ตั้งของใจสำหรับพิจารณาแล้ว ปัญญาในไตรลักษณ์ก็ไม่บังเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น จึงต้องมีธรรมะหรืออารมณ์อันเป็นที่ตั้งของใจสำหรับกำหนดพิจารณาปัญญา ก็เป็นอันว่าการปฏิบัติในศีล ในสมาธิ ในปัญญา จะต้องมีธรรมะหรืออารมณ์อันเป็นที่ตั้งของใจ จึงจะทำให้ใจบังเกิดความสำรวม จึงจะทำให้เป็นศีล เป็นสมาธิ เป็นปัญญาขึ้นมาได้ และเป็นวิมุตติ ความหลุดพ้น ซึ่งเป็นตัวผลสืบต่อไปได้ ฉะนั้น จึงจะห้ามใจเสียทั้งหมดไม่ได้ ในส่วนที่จะทำให้ใจมาสู่ความสำรวม เป็นศีล เป็นสมาธิ เป็นปัญญาขึ้นได้แล้ว ก็จะต้องตั้งใจไว้ในธรรมะหรือในอารมณ์เช่นนั้น เพราะฉะนั้นจึงได้ตรัสแย้งว่า ไม่พึงห้ามใจจากอารมณ์ทั้งหมดที่จะทำให้ใจมาสู่ความสำรวมระวัง ต่อจากนี้ จึงได้ตรัสขยายความออกไปให้แจ่มแจ้งว่า บาปเกิดจากธรรมะหรืออารมณ์ใดๆ พึงห้ามใจจากธรรมะหรืออารมณ์นั้นๆ ดังนี้ เป็นการที่ทรงแสดงจำแนกชี้ให้ชัดเจน อันบาปนั้นแปลว่าส่วนที่ชั่ว ส่วนที่เป็นบาปธรรม เป็นอกุศลธรรม ตรงกันข้ามกับส่วนที่ดีอันเรียกว่าบุญ หรือกุศล หรือกุศลธรรม บาปจึงหมายถึงทั้งกิเลสเป็นต้นว่า ตัณหาความดิ้นรนทะยานอยาก ราคะโทสะโมหะ หรือว่าลาภะโทสะโมหะ อันเรียกว่าโลภโกรธหลง หมายถึงทั้งส่วนที่เป็นกรรม คือการที่กระทำออกไป ด้วยอำนาจของกิเลสดังกล่าว เป็นอกุศลกรรมทางกาย ทางวาจา ทางใจ คือเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่เป็นฝ่ายอกุศลทั้งหลาย เป็นฝ่ายบาปทั้งหลาย และก็หมายถึงตลอดจนผลของกิเลสและกรรม คือทุกข์โศกทั้งปวง เหล่านี้เรียกว่าบาป คือส่วนที่เรียกภาษาไทยว่าชั่วหรือไม่ดี ซึ่งฟังดูก็เป็นคำแรง อันน่าจะหมายถึงส่วนที่ชั่วหรือไม่ดีอย่างหยาบ แต่ก็หมายถึงส่วนที่ละเอียดด้วย คือไม่ถึงกับเรียกว่าชั่วหรือไม่ดีในทางโลก แต่เมื่อเป็นกิเลสและเป็นกรรม คือการที่กระทำออกไปตามกิเลส และผลที่เป็นตัวทุกข์ต่างๆ ก็เรียกว่าบาปในที่นี้ด้วย ทั้งหมดนี้เกิดจากธรรมะหรือเกิดจากอารมณ์ใดๆ ก็พึงห้ามใจจากธรรมะหรืออารมณ์นั้นๆ ในทางปฏิบัตินั้น ก็ได้แก่การที่มีสัญญมะ คือการสำรวมระวังใจ อันหมายถึงสติ มีธรรมะ คือความข่มใจ อันหมายถึงปัญญา โดยที่มีสติระวังใจ มิให้ดิ้นรนทะยานอยาก ในธรรมะหรือในอารมณ์ อันเป็นที่ตั้งของความดิ้นรนทะยานอยาก ระวังใจมิให้โลภ มิให้โกรธ มิให้หลง ในธรรมะหรือในอารมณ์ อันเป็นที่ตั้งของความโลภ ความโกรธ ความหลง ทั้งหลาย และให้มีธรรมะคือความข่มใจ อันเป็นตัวปัญญา หมายถึงทำความรู้ในเมื่อรับอารมณ์หรือรับธรรมะคือเรื่องราวทั้งหลาย ทางอายตนะคือทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย และทางมนะคือใจ คอยใช้ปัญญาคือความรู้ เพ่งพินิจให้รู้จักว่านั้นเป็นข้อหรือเป็นเรื่องที่จะทำให้ใจขุ่นมัว เป็นกิเลสและเป็นความทุกข์ต่างๆ ควรจะสงบเสีย ควรจะละเสีย ให้ทำความรู้ดังนี้ และให้ทำความรู้ในสัจจะคือความจริงว่าทั้งหมดนั้นล้วนเป็นอนิจจะ คือไม่เที่ยง ต้องเกิด ต้องดับ ล้วนเป็นทุกขะ คือเป็นทุกข์ ตั้งอยู่คงที่ไม่ได้ ต้องเปลี่ยนแปลงไป ล้วนเป็นอนัตตา บังคับให้เป็นไปตามปรารถนามิได้ ตั้งต้นแต่บังคับให้ได้รับแต่สิ่งที่น่าปรารถนาพอใจเท่านั้นมิได้ เมื่อมีสิ่งที่รักใคร่ปรารถนาพอใจ ก็ย่อมมีสิ่งที่ไม่รักใคร่ปรารถนาพอใจ จึงต้องรับทั้งสอง ในคราวนี้รับอย่างนี้ ในคราวนั้นรับอย่างนั้น และแม้ในสิ่งเดียวกัน เมื่อได้อันเรียกว่าเป็นลาภ ก็ต้องมีเสียอันเรียกว่าอลาภ เพราะสิ่งที่ได้นั้นก็ไม่ตั้งอยู่คงที่ ต้องตกอยู่ในอนิจจทุกขอนัตตา เมื่อเป็นดังนี้ สิ่งที่เคยได้ก็จะต้องไม่ได้ และเมื่อไม่ได้ ก็เรียกว่าเสีย หรือเมื่อได้ ก็ได้สิ่งที่ไม่รักใคร่ปรารถนาพอใจ ก็กลับกัน ก็กลับกันไปกลับกันมาอยู่ดังนี้ และทั้งหมดนี้ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่น่ารักใคร่ปรารถนาพอใจ หรือสิ่งที่ไม่น่ารักใคร่ปรารถนาพอใจ ก็ต้องเป็นอนิจจะ เกิดดับ ทุกขะ เป็นทุกข์ ต้องแปรปรวน เปลี่ยนแปลง อนัตตา บังคับให้เป็นไปตามปรารถนามิได้ มิใช่เรา มิใช่ของเราทั้งนั้น ตามสัจจะคือความจริง เป็นตัวปัญญา เมื่อเป็นดังนี้ ก็จะข่มใจได้ คำว่าข่มใจได้นั้น ก็คือข่มตัณหาได้ ข่มโลภ ข่มโกรธ ข่มหลงได้ เมื่อเป็นดังนี้ก็ข่มทุกข์ลงได้ เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสสอนว่า บาปเกิดจากธรรมะหรืออารมณ์ใดๆ ก็พึงห้ามใจจากธรรมะหรืออารมณ์นั้นๆ เมื่อเป็นดังนี้จึงจะได้สันติคือความสงบของใจ ซึ่งนับว่าเป็นนิพพานปัจจุบัน ดังได้มีธรรมภาษิตแสดงไว้ว่า วิสุทธิสัพพกเลเสหิ ความหมดจดจากกิเลสคือเครื่องเศร้าหมองทั้งปวง โหติดุเขหินิพพุติ เป็นความดับทุกข์ทั้งปวง เป็นความดับจากทุกข์ทั้งปวง เจตโสโหติสาสันติ นิพพานะมีติวุจจติ นั่นเป็นสันติคือความสงบของใจ เรียกว่านิพพาน ดังนี้ มีอรรถาธิบายดังแสดงมาด้วยประการฉะนี้